สวัสดีชาวเฮียฮวดฟีฟ่าทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดไอเทมจากการดองนะครับ ไม่สิ มันต้องเรียกว่าไอเทมดองผสม ไอเทม level up นะครับ ก็ ถือว่า น่าลุ้นใช้ได้อยู่นะ การ์ดพวกนี้นะครับ โอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มจากการ์ด ดราฟนักเตะแล้วกัน มาครับ 40,000 มา ปี08 เอสเซียงนะครับ แพงสุดเอสเซียง ไม่มา ไม่มาครับ แล้วก็ งั้นละกันท็อป200นะ ไปเปาลินโยไปครับ ปี06นี่น่าจะเอโต้นะแพงสุดใช่ครับเอโต้ ไปแล้ว แอปเดติก ปี08เอสเซียง มา ไปแล้ว แคมเบโซ เอโต้แพงสุดโอ้โหมีแค่4ตัวนะครับที่หลักล้าน ถูกชิบหายแล้วปีนี้ โอ้โหได้ตอเรสนะครับ160,000เท่านั้นเอง ก็มาต่อกัน มา เริ่มที่ลุ้น World Best ก่อนแล้วกันครับ ไปครับ4ใบ โอ้โห อาหาพันทั้งนั้น กากไปก่อนเลย ชึบ ชึบไม่มา ขอแค่ World Best เถอะขอร้องอยากได้มากเลยครับ ไป โอ้โห ไม่มีวี่แวว แอคเกอร์ โอ้ไมคอน หัวแม่งยังกับหลอดไฟครับไมคอน ต่อกัน เอาเป็นโอ้โหท็อป300 2ใบครับไป เจเรมี่มาติเยอร์ ซานโดรามิเรสเด็กบาซ่า2ตัวเลย มาครับ5ใบเบส200ชึบเดมเบเล่ โอ้โห โอ้โห ไปครับ เร็วๆเลยครับถูกอย่างนี้รีบๆไปเลยครับ อากาเซ่ กาเยคอน นี่ครับ12ใบเวอร์เบสมาสักใบดิ คริสเตียนอีริกเซน มาขี่จักรยาน เอาโอ้โหนึกว่าค้าง ไม่มีตัวเด็ดๆออกมาเลย รู้สึกว่าแสงยังไม่มาเลยนะครับเปิดมาเนี่ย มัสเค ก่อนนะ โอเคเราเปิดแบบ World Best ให้หมดก่อนแล้วกันครับ Best 30มา โอ้บุฟเฟ่บุฟฟอนซ้ำซะงั้นจะเอาบุฟฟอน World Best แทนได้ไหม นี่ก่อนแล้วกันครับ5ใบ 20 CVG โอ้โห โอซิลซ้ำอีกแล้ว เฟชเชอร์10ใบครับต้องมาสักใบแหละ โอ้กาซิยา โอ้โห เปิดแล้วกุ้มครับหลักหมื่นออกเนี่ยโอ้โหเสียเวลาไปแลกเปลี่ยนนักเตะอีกครับ โอเค10ใบไม่มาสักใบครับ3ใบมา ไป มาติก แสงตัวแรกในคลิปนี้นะครับเป็นกูตัวกับมีดาว มา6ใบสุดท้ายของ World Best ไปครับ อาราบ้า โอซิล มีดาวอีกแล้ว ฮาซาครับความกำลังโหด คูตี้ มีดาวอีกแล้ว ไม่แจ๋วเลย EC 300จะถึงล้านไหมวะเนี่ย เอ้ยถึงล้านอยู่เว้ย เบนเดอร์ ไป ใบเดียว4ใบ ไปโอ้หลักหมื่นไม่แล้ว โอ้หลักพัน พันอีกแล้ว ทำไมมันกากอย่างนี้วะการ์ดนี่เนี่ย ทำรูปออกมาซะสวยเลยนะแต่ไม่เปิดได้ตัวกากเฮ้ย DKR มาเอาอยู่ครับ13ล้านแพงที่สุดแล้ว เต็ม ขัดจังหวะอีกแล้วครับนักเตะเต็มครับต่อครับ คีเอลินี่ โอ้โหเวนโดคีก็มา ล่าสุดก็ไปเมามานะครับ ขี้เล่านี่หว่า ต่อครับ10อยู่ ไปในตัวอะไรวะมิลิโต้ครับ730,000 08แดงตอเรสไป คู่ต่อไป 14W ครับขอตำนานนั่น ไม่มาครับ2ใบ ไป ลูคัสบาสเกส6ใบ ขอวีเอร่านะครับมา วีเอร่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มาเว้ย ไม่มาจริงๆ พิชเอสซี่ อิเนสตา หมดแล้วนะเฮ้ย ยังไม่ได้ตัวอะไรแพงๆครับ ดิสต็อป อีวานอฟ มาจากประเทศเดียวกันนี่หว่า ชึบโคลเซ่ ถูกชิบหายเบส30หลอกลวงกันชัดๆ16ใบครับไปขอโดแล้วกันตัวหนึ่ง ก๊อตมา ลูคี่ไม่เอาเว้ยเอ้ยก๊อตมาอีกใบ คาสโน เฮ้ยแสงมาหน่อยดิ ไม่เอาดูนี่ โอ้โห เช็ค อาซา โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอาหน่อยดิโอบาเมยัง มา2ใบสุดท้ายครับ เริ่มที่ 14W โดมา เลวานมาครับ3ล้าน มาอันนี้บวก3เป็นบวก6ด้วยนะ ขอบวก6ก็ได้แล้วกัน มา ไปท้าย ฮึบ กอนซาโลค่ะกอนซาโลคาสโตร10ล้านเท่านั้นนะครับ เซ็ง
โอเคครับยังไม่จบนะครับคลิปนี้นะครับ ไปดูตีบวกเล็กๆน้อยๆท้ายคลิปกันหน่อยแล้วกันลุยกันเลยครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับกับลีโอเนลเมสซี่นะครับ4+1นะครับ4+1โอกาสติดนี่โคตรยากเลยว่ะพูดจริงๆนะ4+1 <sighs> เอาจริงดิ โอเคกล้าส่งมาก็กล้าตีครับ ลุยเลยครับ เมสซี่4+1เท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้จริงเหรอเนี่ย นี่ติดจริงเหรอวะ ติดได้ไงวะ 4+1เท่ากับ5ครับ ติดเฉย เอาเรื่องอยู่ครับตัวแรกติดนี่ถือว่าเอาเรื่องแล้วครับเพราะว่าผมไม่เคยตีตัวแรกติดในคลิปเลยนะครับ โอเคเปิดตัวได้สวยครับ ตัวต่อไปครับปีเก้ผัวชากิล่านั่นเองครับบวก5นะครับ4+3ขอให้ติดตามเมสซี่ไปแล้วกัน บาร์เซโลนาด้วยกันติดตามกันไปนะขอร้องละ โอเคครับลุยเลย มาเหอะปีเก้4+3 4+1ศึกติด ยอดไปเลย บวก4บวก4ขอบวก4ได้บวก3ครับ โอเค ไปลุยกันต่อดีกว่าครับ ก็มาที่ตัวสุดท้ายเลยครับ กับอองโตนี่มาซิยาลนะครับ 5+3 คลิปนี้ก็ตีแค่3ตัวพอนะครับ <laughs> ไม่อยากตีเยอะครับ ตีเยอะแล้วแตกเยอะหัวร้อนนะครับ ตีนิดเดียวพอครับ ก็ เน้นคุณภาพดีกว่า <laughs> มา 5+3 ครับ ขอให้ติดเถอะ มาซิยาว ไม่ติด คิดว่าจะได้ส่งท้ายแบบสวยๆซะแล้วนะ อ้าว ได้แค่บวก3ครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย